สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามีรุ่นรีวิวนำมาฝากกันนะคะจะเป็นตัว gift set ปากกาแบรนด์ Parker นะคะซึ่งในเซตนี้นะคะคือ Parker Model IM IM เนี่ยเราจะมีอยู่ด้วยกันนะคะในหนึ่งเซตเนี่ยมีลูกลื่นหนึ่งด้ามโรลเลอร์บอลหนึ่งด้ามนะคะก็สำหรับในชุดของ Parker IM Collection นี้นะคะมีอยู่ประมาณ สิบสอง สี เราก็มีคลิปที่รวมสีไว้แล้วนะคะในคลิปนี้นำสียอดนิยมมาให้ชมกันนะคะก็จะเป็นตัวสี Matte Blue แล้วก็ตัว Matte Black นะคะ Black ตัวนี้จะเป็นตัว Black Special Edition ก็คือว่าปกติแล้ว Matte Black เนี่ยจะมีที่มันเป็นอ่าอะไหล่เงินแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Matte Black ที่เป็นอะไหล่ดำนะคะซึ่งเป็นตัวสีใหม่ล่าสุดนะคะถ้าเกิดสังเกตเห็นปกตินะคะด้ามตัว Parker เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวอะไหล่สีเงินแบบนี้นะคะตัวนี้จะมาเป็นตัวด้าม Matte Black ดำนะคะแล้วก็อะไหล่รมดำเขาเรียกว่าตัว Black Special Edition นะคะก็ในหนึ่งชุดนะคะถ้าเกิดเราเอ่อเลือกที่จะเป็นตัวเซตแบบนี้นะคะจะมีโรลเลอร์บอลหนึ่งด้ามลูกลื่นหนึ่งด้ามอ่าก็จะมาเป็นคู่กันแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเหมือนกันได้ด้วยนะคะนี้ตัวนี้จะเป็นตัวสีของตัว Matte Blue นะคะก็ Matte Blue ก็จะเป็นตัวสีโทนออกน้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะแล้วก็สีด้านตัดด้วยอะไหล่เงินก็ถือว่าเป็นสีที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะดูเข้ากันแล้วก็สวยมากนะคะสองสีก็สองสีนี้เป็นสีที่คนนิยมค่อนข้างเยอะนะคะคราวนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องหมึกกันบ้างนะคะว่าปกติถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วเราจะใช้หมึกแบบไหนเปลี่ยนนะคะเวลาไปหาซื้อซื้อได้ยังไงนะคะก็วิธีการเปลี่ยนหมึกของ IM นะคะตัวนี้เป็นตัวลูกลื่นแบบกดเวลาที่เราเปลี่ยนหมึกเราจะใช้วิธีการหมุนแบบนี้ออกมาอ่าด้านในก็จะมีเขียนนะคะหมึก Parker Ballpoint Pen นะคะตัวที่ให้มาในด้ามเนี่ยจะเป็น เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนหมึกนะคะเราก็สามารถที่จะหาซื้อหมึกแบบนี้นะคะเป็นหมึกลูกลื่นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในด้ามเนี่ยเขามาเป็น M ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะหาหา F เปลี่ยนได้นะคะแล้วก็ตัว F จะเป็น ศูนย์จุดห้า สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นหมึกเจลก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะเป็นเจล M เป็นเจล M นะคะอ่าโอเคคราวนี้หมึกเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้อย่างเช่นว่าเราต้องการจะใช้หมึกดำก็สามารถซื้อหมึกสีดำเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวด้ามที่เป็นตัวแบบ roller ball เราลองดูนะตัว roller ball เขาจะเปิดปลอกแบบนี้นะคะเวลาเปลี่ยนหมึกก็ใช้วิธีการหมุนออกมาด้านในก็จะใช้เป็นหมึกนี้บางคนเวลาซื้อหมึกปากกา roller ball ไปนะคะเขาจะถามว่าปากเอ่อสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นหมึกลูกลื่นได้ไหมหรือว่าหมึกลูกลื่นใช้หมึก roller ball ได้ไหมนะคะเอ่อถ้าเกิดสองประเภทนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้เพราะขนาดไซส์ของหมึกเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันเดี๋ยวเราลองดู เห็นไหมคะ มันจะเป็นหมึกคนละประเภทคนละไซส์ เพราะฉะนั้นเราใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าหมึกของลูกลื่นเนี่ย เราสามารถที่จะใช้หมึกเจลได้ อ่า body เดียวกันนะคะ แล้วก็หมึกลูกลื่นของ Parker นะคะ นอกจากใช้ตัว Parker ลูกลื่น Parker เจลแล้ว เราสามารถใช้ Pentel ได้ด้วยนะคะ Artifact ได้ด้วย เดี๋ยวเราตรงนี้เรามี อ่า เราน่าจะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ Artifact เห็นไหมคะ ขนาดไซส์เดียวกันนะคะ เราสามารถใช้ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างบางทีตอนนี้เนี่ย คนที่ใช้แบรนด์ Artifact อยู่เนี่ย จะหาหมึกค่อนข้างยากนะคะ ก็บอก trick นิดนึงนะคะ เราสามารถที่จะซื้อหมึกของตัวลูกลื่น Parker หรือว่าหมึกเจล Parker ไปใช้แทนได้นะคะ อ่า คราวนี้ดูในส่วนของตัวด้ามปอกปอกบ้างนะคะ หมึกด้านในนะคะ จะมาเป็น Rollerball Refill Parker แบบนี้นะคะ นี้เวลาหมึกหมดเราหาซื้อนะคะ เวลาเราสังเกตดูจะใช้เป็นตัวหมึก Rollerball อ่า เขาจะเขียนตรงนี้ว่า Rollerball Refill อ่า เราต้องใช้หมึกลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะคนละขนาดกับหมึกลูกลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่ Rollerball เนี่ยก็มีทั้งขนาด M ขนาด F แล้วก็สีดำ สีน้ำเงินนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน โอเค เวลาเปลี่ยนหมึกกลับเข้าไปเราก็สามารถที่จะใส่แค่นี้เองนะคะ หมุนออกมา โอเค อันนี้สำหรับตัวหมึก Rollerball นะคะ สำหรับตัวหมึกลูกลื่นเราก็หมุนกลับเข้าไปเปลี่ยนหมึกใหม่นะคะ แบบนี้เลย โอเค ก็ใช้งานสะดวกนะคะ สำหรับใครที่มองหาปากการุ่นนี้อยู่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีมากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกดูกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปากกานะคะ ไม่ว่าจะแบรนด์อื่นๆ หรือแบรนด์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ หรือว่าทักเข้ามาใน inbox ได้เช่นเดียวกันนะคะ Facebook ก็จะเป็น Facebook ปากกา Penbrandname นะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ สำหรับช่องทาง YouTube นะคะ ก็สามารถเลือกดูคลิปรุ่นอื่นๆได้เลยนะคะ ที่ Penbrandname นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ